เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้านมาแล้ว มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้วตามปกติ เมื่อวานนี้พูดถึง อธิบาย อริยสัจสี่ ในเนื้อความในเนื้ออรรถของเขาว่า อริยสัจสี่นั้นมีอย่างไรไม่ใช่ทุกข์สมุทัยนิโรธ มรรคเฉยๆมันมีเหตุมันมีมูล ที่ก่อเกิดอยู่ ในปริวัติ หรือวัฏฏะสามเนี่ย คือเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในกองทุกข์อย่างนี้นี่แหละแต่ว่าคนเรามองไม่เห็นทุกข์ ก็เลยยังเพลิดเพลินอยู่กับการเวียนว่ายตายเกิด จะเพลิดเพลินหรือเปล่าไม่รู้ แต่ความจริงแล้วถ้าหากว่าพิจารณาชำแรกแทรกลงไป ในปัญจขันธ์ของเราเนี่ย มันมีความทุกข์อยู่ทั้งนั้น ถ้าคนที่ มองเห็นทุกข์แล้วก็จะไม่อยากจะเวียนว่ายตายเกิดแล้ว อยากจะพ้น ไปสู่ปรินิพพานแล้วนะมรรคผลปรินิพพานแล้ว แต่ทุกวันนี้คนมันไม่ได้ชำแรกอย่างนั้นนะไม่ได้ชำแรกแทรกลงไปในกองทุกข์ ไม่ได้เห็นทุกข์ แต่ว่าเห็นทุกข์แล้วเราก็อย่าไปนั่งทุกข์มันจน <laughs> โอ้ยทุกข์ซะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ มันก็มีเวลาปลดปล่อยปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติ อย่างทุกข์ชราอย่างเงี้ย มัน ไม่มียาอะไรที่จะมาทำไม่ให้ชราได้ อย่างทุกข์ความเจ็บป่วยอย่างเงี้ยเวลาเจ็บป่วยก็ทุกข์ ทำไมร่างกายเราเป็นอย่างนี้คนอื่นทำไมไม่เป็นมันก็มีเวลาหายนะ ไม่ว่าใครมันก็หายได้ทั้งนั้นแหละแต่ว่ามันก็เป็นอีก มันก็เตือนให้รู้ว่าเนี่ยแหละคือทุกข์ ทำยังไงจะให้ไม่ทุกข์ ก็ต้องอริยสัจสี่พิจารณา เหตุแห่งกองทุกข์ว่ามันเกิดด้วยอะไรเมื่อวานนี้ก็อธิบายให้ไปแล้วนะ ว่า มันมีการเบียดเบียนกันเป็นนิจมีการประชุมตกแต่งเป็นกิจ ถือว่าเดือดร้อนเป็นกิจเนี่ย ร้อนอกร้อนใจอย่างเงี้ยนะ ถือว่าแปรปรวนเป็นกิจนะ มันไม่มีสภาพคงนิ่งได้เลยเนาะแปรปรวนไปเรื่อยเลย แปรปรวนไปเรื่อย เดี๋ยวก็เป็นหวัดเดี๋ยวก็ปวดหัว <laughs> เดี๋ยวก็ท้องเสีย มันแปรปรวนไปเรื่อยนี่แหละคือทุกข์ คราวนี้เราก็มาดูกันต่อว่า แลทุกสมุทัยอริยสัจสี่มีอาการสี่ประการ เหมือนกันนะ ซึ่งรวมแล้วเนี่ยจะเป็น16ประการ อายุหนัตโถ คือมี อัตว่า กระทำซึ่งทุกข์ให้บังเกิดเป็นกิจ นิทานัตโถ ก็คือกระทำให้ทุกข์เกิดขึ้นเป็นกิจเนี่ยเราเองนี่แหละแสไปหาทุกข์เอง <laughs> อาจว่า เป็นเหตุที่ตั้งแห่งทุกข์เป็นกิจเหตุที่ตั้งแห่งทุกข์ <laughs> ก็อยู่ดีๆก็ไปหาทุกข์เข้ามาหาเราเนี่ย โดยเฉพาะ มุสาวาทาเนี่ย ข้อที่ใช้ วาจาเนี่ยสำคัญนะสำคัญ ข้อสุรานี่ก็สำคัญ <laughs> แล้วก็ อยู่ในศีลห้านั่นแหละนะ ที่เป็นที่แห่งทุกข์ สังโยคะโถสังโยคะโถมีอาจว่าประกอบไว้ซึ่งทุกข์เป็นกิจ ขนขวายหาแต่ทุกข์ <laughs> ปริโพทัตโถ คืออาจว่าเป็นกังวลด้วยทุกข์เป็นกิจ เมื่อมีความทุกข์แล้วก็มีความกังวล จะหายไหมน้อจะหายไหมน้อเนี่ยนะ สิริเป็นกิจสมุทัยอริยสัจสี่ประการดังนี้ นิโรธอริยสัจ มีอัตสี่ประการ นิสรณัตโถ คืออัตว่ายกตนออกจากวัฏทุกข์ เป็นกิจ ยกตนออกจากวัฏฏะแล้วนะ ไม่กะว่าจะไม่เวียนว่ายตายเกิดแล้วอปริโพทัตโถ คืออัตว่าไม่ได้กังวลอยู่ด้วยกองทุกข์เป็นกิจ ไม่กังวลละ เรื่องกองทุกข์ก็ไม่กังวลไม่กังวลมันอสังคตโถ คืออัตว่าปัจจัยไม่ได้ประชุมตกแต่งเป็นกิจ ไม่ได้ประชุมตกแต่งในกองสังขารไม่ได้ปรุงแต่งขึ้นมา อมตะโถ คืออัตว่าเป็นอมฤตธรรมมิตายได้เกิดสืบไปอีกเป็นกิจ ไม่อยากจะตายไม่อยากจะเกิดแล้ว คืออมฤตธรรมนั่นแหละ สิริเป็นกิจแห่งนิโรธอริยสัจสี่ประการ และนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจสี่ มีอัตว่า นิยา นัตโถ คืออรรถว่าจะนำตนออกจากวัฏฏะทุกข์เป็นกิจเอาแล้วคราวนี้นึกแล้วคิดแล้วว่ามันมีทุกข์ก็จะเอาออกจากวัฏฏะแล้ว ไม่เวียนว่ายตายเกิดแล้ว เหตวัตโถ คืออรรถว่าเป็นเหตุจะดับเสียซึ่งกองทุกข์เป็นกิจเอาแล้วเริ่มจะดับแล้วรู้แล้วว่ามันเป็นทุกข์ก็เริ่มจะดับทุกข์แล้ว เริ่มพูดจาไม่ดีเริ่มพูดจาส่อเสียด นินทาว่าร้ายคนอื่นก็หยุด เริ่มแล้วหยุดแล้ว ทัศนัตโถคืออรรถว่าเห็นปรินิพพานเป็นกิจมองเห็นปรินิพพานเลยกันเนี้ยนะ มองเห็นทางดับทุกข์แล้วก็มองเห็นปรินิพพานเลย คือ สุขอันยิ่ง อธิปติยัตโถ คืออรรถว่าเป็นอธิบดีในอรรถที่จะทำที่จะให้สำเร็จซึ่งกิจ อันจะดับเสียซึ่งกองทุกข์ทั้งปวง อันนี้ก็เข้าใจได้นะเนาะ สิริเป็นกิจทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจสี่ประการ และพระอริยสัจสี่นั้นกอบด้วยโสรสะ16ประการดังพันชนามาชนี้นี่แล <laughs> คราวนี้ เราก็ได้ฟังแต่ทุกสมุทัยนิโรธมรรคอริยสัจสี่เนี่ยมีทุกข์มีสมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์คือความทุกข์ นิโรธคือทางให้เกิดทุกข์ ใช่เปล่าทุกข์สมุทัยเอาสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นิโรธคือทางดับทุกข์ ก็อธิบายกันสั้นๆอย่างนี้ให้ได้จะเข้าใจความแต่ว่า รายละเอียดที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันไม่ค่อยได้ฟังไม่ค่อยได้ยิน เพราะว่าเขาก็อธิบายสั้นๆอย่างนั้นคงไม่มีใครที่จะจำเอา อย่างกาเทวหัตโถถือว่าเป็นเหตุจะดับเสียซึ่งกองทุกข์เนี่ย เหตวัตโถสิไม่ใช่เทวะ หูตาก็ไม่ค่อยจะดีแล้วโยมจะใส่แว่นก็กลัวโยมว่าจะแก่ ทั้งๆที่ดูแล้วแก่แก่ <laughs> อาตมาก็ไม่ได้กังวลเรื่อง รูปร่างร่างกายจะเป็นอย่างไร มันแก่ก็แก่ไปตามสภาพของมัน เมื่อก่อนก็เป็นหนึ่งกับเขาเหมือนกันนะในเรื่องรูปร่าง สวยงามหล่อเหลา ไม่แพ้ใครเหมือนกันแหละนะ แถวย่านบ้านนี้ แต่ปัจจุบันนี้มันเป็นไปตามวัฏฏะนะเขาเรียกว่าวัฏฏะ คือความเสื่อมความชรา มันย่อมมีบังเกิดอาตมาไม่ได้กังวลเรื่อง สังขารของอาตมาเลยว่าจะเป็นอย่างไร มันจะแก่มันจะชราอย่างไรก็ เฉย ก็ มันหยุดไม่ได้ มันห้ามไม่ได้เราจะไปฝืนมันทำไม ก็เลยไม่กังวลเห็นไหมเขาเรียกว่าไม่กังวลใน สังขารทั้งปวง ที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ บางคนมานั่งทุกข์นอนทุกข์โอ้ยแก่แล้วใครจะชอบวะเนี่ย <laughs> แก่แล้วใครจะสนใจน้ออย่างเงี้ยนะ อาตมาไม่สนใจแล้ว นะ เป็นไปทำตามธรรมชาติ มีเรี่ยวมีแรงใช้ร่างกายอยู่ได้ก็เป็นดีแล้ว ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นดีแล้ว แต่มันจะเป็นไม่เป็น เสียงก็แหบๆอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเพราะว่าเป็นภูมิแพ้ เราหยิบเอามันออกขว้างออกจากร่างกายเราก็ไม่ได้ มันอยากเป็นก็ให้มันเป็นไป ถ้าเราหยิบออกขว้างได้มันก็ดี นี่มันไม่สามารถที่จะหยิบออกว่าอ้าว10 นาทีเข้าไปแล้วเนาะ วันนี้ก็ต้องขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร